ขอบคุณต้อนรับนายกครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนโอนก่อนครับ โอนก่อนแค่นั้นครับ
ครับผมจะได้สถานีรถไฟที่นาทาครับพร้อมด้วยพนักงานจะมีการแจ้งว่าจะให้เข้าที่ด่านไหนเขาจะได้เตรียมทางนี้
ที่ภาษารถไฟครับรถไฟครับภาษารถไฟครับ
เราฟังมีเพี้ยนได้ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อตัวนี้เป็นชื่อ
ลูกเหล็กอยู่นี่คันนี้เนี่ยอันนี้ลูกเหล็กครับลูกเหล็กเป็นที่ลงตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งต่อสินค้าแถวนี้จะเป็นพวกทองแดงนะฮะจะส่งเข้าแหลมฉบังครับผมก็จะมา
ที่คืออาคารกระจายสินค้าเนี่ย
ครับ
ท่านนายกครับตอนนี้สวยแล้ว
ชี้แล้ว
เอา
เฮ้ยพี่หนู
ดีๆถึงเราเห็นเราเลยเนี่ย
เพิ่ม
จะเอาภาพเดี่ยวๆคนหนึ่งเลยไหม
พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายที่เคารพครับ พี่น้องชาวหนองคายที่เคารพทุกท่านครับขอเสียงดังๆตะโกนดังๆว่านายกสู้ๆครั้งหนึ่งครับ เอาตะโกนเรื่อยๆนะครับดังๆ